สวัสดีค่ะ ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีกับสนาม Sense Football Club ค่ะ เมย์จะพามาทัวร์สนามที่นี่นะคะ ต้องบอกว่ามาไม่ทัน วันนี้เขามีการซ้อมแล้วก็มีการเตะจริงไปแล้ว วันนี้เจ้าของสนามใจดีมากนะคะ ให้ทดลองเล่นฟรีด้วย อาจจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ อุ่นเครื่องก่อน ก่อนที่จะมีการเปิดให้ใช้บริการจริงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเก็บ detail นะคะ แล้วก็รายละเอียดของสนามนี้นะคะว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำอะไรบ้าง รวมถึงงบประมาณที่นี่นะคะ จบที่กี่บาทค่ะ วันนี้ก็จะเรียกว่าอะไรอะคนก็จะค่อนข้างคึกคักหน่อย เพราะว่าวันนี้มีการเตะจริงเนาะ แต่ทีมงานเราก็ทำงานกันจนเลิกงานแล้วนะคะ เราก็มาถึงก็หกโมงแล้วเนาะปะ นี่ค่ะ ทางเจ้าของเขาก็นี่เอาโต๊ะมาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาที่เรามานั่งดูบอลใช่ป่ะเนี่ยมารอเชียร์แฟน หรือเวลามีจัดแข่งเนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างไว้ให้ อันนี้อัปเดตค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ของเมย์นะคะ ก็จะเป็นในโซนคาเฟ่ โซนคลับเฮาส์แล้วก็โซน outdoor ทั้งหมด แต่วันนี้จะยังไม่รีวิว วันนี้ขอรีวิวเป็นสนามฟุตบอลก่อนละกัน เพราะว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ยังไม่เปิดให้บริการนะทุกคน ยังยังทั้งหมดแหละ เดี๋ยวจัดคลิปเต็มๆให้สำหรับงานก่อสร้าง วันนี้ขอสนามบอลก่อน นี่ก็จะเป็นกิจกรรมยามเย็นของนักเตะเรา ซึ่งก็จะมีทุกที่ อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะ ไม่ไม่ต้องเซ็นนะ เราเดินได้เลย สนามสวยไหมอ่ะอยากรู้จอยมาครั้งแรกสนามสวยไหมอ่ะถามจากใจจอย นี่อันขนาดแค่อยู่ข้างนอกนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
Ya, ya, ya. Que aprovecha que el sol está caliente y vamos a disfrutar el ambiente. Vamos a meternos para el agua pa' que veas qué rico se siente. Y vamos a tropical por toda la costa chinchorreal. De chinchorro a chinchorro paramos a darnos una medalla bien fría pa' bajar la sed.
สนามนี้นะคะมีขนาด สี่สิบ นะคะ คูณ ห้าสิบห้า ตารางเมตร ก็เป็นขนาดที่ใหญ่มากๆเลยสำหรับเตะ เจ็ด คนนะคะ นี่จะเป็นหัวสนามของเรา แล้วก็จะเป็นท้ายสนามจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับสนามที่นี่นะคะ ประตูทางเข้าจะอยู่ทางฝั่งหน้าคาเฟ่ตรงนี้เลย เดินเข้ามาก็จะเป็นหนึ่งคู่แบบนี้นะคะหญ้าตัวนี้นะคะที่เราเลือกใช้สำหรับสนามฟุตบอลนะคะ จะเป็นรุ่น Venus นะคะ เป็นตัว สามทับแปด ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ได้ใบ cer นะคะของ FIFA Certificate เนาะ แล้วก็ได้มาตรฐานที่สุดเลย เพราะว่าเป็นตัวที่สั่งผลิตค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่ top แล้วก็ดีที่สุดความสูงของหญ้านะคะ จะอยู่ที่ ห้า เซนติเมตรค่ะ แต่ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่า อ๋อ ทำไมมันดูสั้นจังเลย เพราะว่าเรามีการลง infill นะคะ ลงเม็ดยางไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงทรายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะตัดเส้นทั้งหมดนะคะ สองสีด้วยกัน จะมีเป็นโซนสีขาวกับโซนสีเหลืองค่ะ จะประกอบไปด้วยนู่นเลย เส้นโกค่ะ ด้านหน้าตรงนู้นเนาะ แล้วก็เส้นมุมแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัดขอบเป็นโซนมุมแบบนั้นอ่าแล้วก็มีจุดเตะค่ะนี่ค่ะ มีให้ทั้งหมดเลยค่ะสังเกตที่ว่าจะมีแบบโซนสีเหลืองกับโซนสีขาวโซนสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเขตสำหรับสนามเล็กอ่าตรงนี้เห็นไหมโกก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะเป็นหัวท้ายส่วนสีขาวเนี่ยก็จะเป็นโซนสำหรับโซนสนามใหญ่เวลาที่เล่นเตะกันเจ็ดคนค่ะพาไปดูโกหน่อยดีกว่า ขนาดใหญ่มากเห็นไหมคะโกก็จะเป็นขนาดมาตรฐานแบบนี้เลยนะคะแล้วก็โกแล้วก็ตะข่ายโกตรงนี้มาดูตะข่ายโกดีกว่า ขยับมาอีกนิดนึงค่ะเมพามาดูงานคานหินดีกว่า ตรงนี้ค่ะงานคานหินเนาะงานคานหินของเราเนี่ยแบบมาตรฐานนะคะก็จะมีความสูงอยู่ที่สิบห้าเซนเลยแต่พอเราปูชั้นพื้นฐานเสร็จปูหญ้าเสร็จนะคะความสูงเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณสิบเซนนิดๆตะข่ายที่เราให้ในสนามนี้นะคะจะมีตะข่ายด้วยกันทั้งหมดสองชั้นชั้นแรกค่ะจะเป็นตะข่ายสูงสุดเลยกล้องเห็นไหมสูงสุดถึงขอบตรงนู้นเลยค่ะยาวทั้งหมดสิบเมตรแล้วก็ตะข่ายซ้อนหลังชั้นที่สองตรงนี้ค่ะ หรือเราจะเรียกกันว่าตะข่ายตาถี่สูงสามเมตรเนี่ยให้กับลูกค้าด้วยอีกหนึ่งชั้นนะคะก็จะเป็นอันแบบเสร็จสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วงานสวยมากงานคานหินเรียบร้อยงานสลิงงานตะข่ายทั้งหมดทุกอย่างคือเนียนกริบมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพามาดูโคมไฟของที่นี่นะคะโคมไฟจะติดทั้งหมดยี่สิบแปดโคมด้วยกัน จอยซูมให้พี่หน่อยซูมได้ไหมเอ่ยอ่านะคะโคมไฟก็จะเป็นงานเลาะไปนู่นเลยค่ะยาวไปเลยฝั่งนี้จะมีสอง สี่ หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้าก็สองสิบแปด และตรงกลางอีกค่ะจนครบทั้งหมดยี่สิบแปด โคมด้วยกันก็จะทำดีไซน์ออกมาให้ติดกับตัวโครงหลังคาไปเลยนะคะเพื่อป้องกันนะคะเวลาที่ มีการห้อยถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่มีสายห้อยตรงเตงอย่างเงี้ยลูกฟุตบอลเอยนกเอยลมเอยเนี่ยก็ค่อนข้างจะกังวลนะคะแล้วก็เธอดีไซน์ให้มันติดกับตัวโครงหลังคาไปเลยโครงหลังคาก็สวยงามนะคะเป็นโทนสีดำทั้งหมดและนอกเหนือจากนั้นค่ะสิ่งที่เราไม่ได้สังเกตเมื่อกี้นี้จอยพี่ก็ไม่เห็นพี่หันไปเห็น นวมหุ้มเสาอะค่ะเราหุ้มให้กับลูกค้าสังเกตเลยทุกเสาเลยค่ะพี่นี่เลยหุ้มให้ทั้งหมดเลยรอบตัวเท่ากับว่ามาเล่นที่สนามนี้เนี่ยก็จะมีความ safety มากๆเลยนะคะเป็นยังไงคะสนามนี้สวยมากอยากรู้ไหมว่างบประมาณของที่นี่นะคะจบที่เท่าไหร่ สนามมีหลังคานะคะกำเงินมาเลยนะคะทั้งหมดนะคะโดยประมาณอยู่ที่ห้าล้านสี่แสนบาท ตกใจไหมตกใจไหมตกใจแต่ ให้ส่วนลดทุกเคสต้องแจ้งแบบนี้ก่อนนะคะงานหญ้ามาตรฐานงานขนาดงานตีเส้นงานเสางานสลิงงานไฟจะจบในราคานี้ทั้งหมดรวมถึงชั้นพื้นฐานที่ เมย์ก็ไม่ได้มีคลิปเก็บไว้เนาะสำหรับที่นี่นะคะ เรื่องระบบน้ำทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่ชั้นพื้นฐานการปรับดิน รวมไปถึงการวางการวางท่อเมน ท่อนิวเดนต่างๆนะคะ ท่อระบายน้ำทางออกน้ำตรงไหนเนี่ย จบในราคานี้ทั้งหมดกำเงินมาเสร็จมาดูหน้างานมาคุยกัน จบเซ็นสัญญามีสนามแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสนามสนามหนึ่งเนี่ยถ้ามีโครงหลังคาเนี่ยระยะเวลาในการก่อสร้างเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสนามกลางแจ้งเนี่ยระยะเวลาก็จะสั้นลงนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนจะน่าจะรีวิวในส่วนของสนามไปแทบจะครบแล้วสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ ในเรื่องของงบประมาณ หรือต้องการที่เราจะให้ทางทีมเราเนี่ยไปดูพื้นที่วัดหน้างานเนี่ยตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ทั่วประเทศไทยเราพร้อมไปวัดที่ให้ได้เลย สามารถโทรแล้วทักมาปรึกษาทางเพจก่อนได้เลยค่ะ ทางเรายินดีให้คำแนะนำให้คำแนะนำตั้งแต่ขั้นพื้นฐานในการปรับพื้นดินข้างล่างเลย ตั้งแต่มีต้นไม้มีหญ้าดินไม่เรียบเสมอกันทางทีมเราให้คำแนะนำหมด จนจบมาเป็นสนามแบบนี้ได้เลยค่ะอ่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบริษัทฟิลเทิร์ฟของเรา สามารถเรียกใช้บริการได้ค่ะ ซึ่งปีนี้นะมีคิวยันสิ้นปีแล้วนะ แต่ยังสามารถแทรกคิวให้ได้อยู่นะคะ ลองทักมาคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเมย์จะพาไปทัวร์คาเฟ่อาจจะเป็นอีกลุคนึงและไม่ใช่ชุดนี้ละคาเฟ่น่าจะไม่เหมาะชุดนี้ละขอสวยนิดนึง อยู่ที่โซนข้างๆนะคะ ก็ทำกับทีมงานเราเหมือนกัน ก็เป็นอีกหนึ่งรายธุรกิจค่ะ ถ้าใครสนใจอยากทำคาเฟ่คลับเฮาส์ หรือโซนก่อสร้างซ่อมแซมต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการถึงที่เลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเมย์ก็ต้องขอตัวลาก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเนาะจะมีปัญหากับการขับรถกลับกรุงเทพเดี๋ยวเก็บฟุตต่างๆ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกคนแล้วกันค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I got the skill. Get up, stand up, jump, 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 jump. Come on! Pack it up, pack it in, let me begin. I came to win, battle me, that's a sin. I won't ever slack up, punk, you better back up. Try.